สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนะครับนายปาวริศกอหลานะครับนักศึกษาชั้นปีที่สองนะครับคณะศึกษาศาสตร์ครับ
ครับผมนายพระภูมิยกบัตรนะครับนักศึกษาชั้นปีที่สองนะครับคณะศึกษาศาสตร์นะครับพวกเรามาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรังครับ
ครับวันนี้นะครับเราจะมาฝึกทักษะเทเบิลเทนนิสกันนะครับ
ครับซึ่งทักษะเทเบิลเทนนิสที่เราจะมาสอนในวันนี้นะครับจะมีทั้งหมดอยู่สามทักษะนะครับ
ครับในส่วนของทักษะที่หนึ่งนะครับคือการเดาะลูกหน้ามือนะครับทักษะที่สองนะครับคือการเดาะลูกหลังมือนะครับและทักษะที่สามนะครับคือการเดาะลูกหน้ามือกับหลังมือสลับกันนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับ ครับเรามาชมทักษะที่หนึ่งกันเลยนะครับคือการเดาะลูกหน้ามือนะครับครับในส่วนของการเดาะลูกหน้ามือนะครับเราจะยืนเท้าที่มั่นคงทั้งสองข้างนะครับแล้วก็เอาไม้ขึ้นมา ระดับระดับอกนะครับจับไม้มั่นคงนะครับแล้วก็เราจะจับลูกปิงปองอีกข้างหนึ่งนะครับเพื่อจะพร้อมทำการเดาะนะครับครับส่วนในการเดาะนะครับเราจะโยนลูกขึ้นนะครับ ครับแล้วก็เราจะ เคาะลูก เอ่อพอประมาณนะครับไม่ให้ลูกตกไม่ให้ลูกแรงจนเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกจะเสียทรงได้นะครับ ครับ
ครับเรามาดูทักษะที่สองนะครับคือทักษะการเดาะลูกด้วยหลังมือนะครับเราจะยืนนะครับให้ขานะครับระหว่างนะครับ พอประมาณนะครับแล้วก็เราจะจับไม้ปิงปองหนึ่งมาข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็พลิกนะครับแล้วให้ ด้านหลังของไม้นะครับเป็นตัวว่างๆเลยครับแล้วอีกมือหนึ่งครับเราจะจับลูกปิงปองนะครับเพื่อจะปล่อยนะครับ ครับเมื่อเราปล่อยลูกปิงปองนะครับเราจะเป็นการเดาะด้วยหลังมือนะครับพยายามใช้แรงแบบพอประมาณนะครับไม่ให้แรงเกินเกินไปนะครับเพื่อประคองลูกและก็รักษาสมดุลของลูก
ครับแล้วก็เรามาชมทักษะสุดท้ายกันนะครับคือการเดาะลูกสลับมือกันนะครับระหว่างหน้ามือแล้วก็หลังมือนะครับครับส่วนของการฝึกนะครับคือ ยืนเหมือนกันเลยครับเหมือนกับทักษะแรกทักษะหนึ่งกับทักษะสองนะครับคือการยืนเท้าที่มั่นคงนะครับแล้วก็ ยกจับไม้ตรงข้างที่เราถนัดนะครับแล้วก็ยกมาระดับอกนะครับส่วนการจับลูกนะครับจับลูกมือที่เราไม่ถนัดนะครับเพื่อพร้อมในการฝึกนะครับครับส่วนการฝึกนะครับเราจะฝึกจากการเดาะ หน้ามือก่อนนะครับห้าลูกนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเราจะฝึกเปลี่ยนไปเลยครับเปลี่ยนเป็นหลังมือห้าลูกนะครับ ครับต่อไปนะครับเราจะฝึกการสลับกัน สลับการเดาะนะครับคือการเริ่มจากหน้ามือแล้วก็ไปหลังมือนะครับมาชมกันเลยครับ มาชมกันเลยครับเริ่มเลย
และนี่นะครับคือทักษะพื้นฐานของกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับ ซึ่งเราสามารถนำไปฝึกหรือว่าไปแนะนำเพื่อนได้ด้วยนะครับ
ครับซึ่งนะครับเราทำคลิปครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับหรือบุคคลที่กำลังฝึกทักษะเทเบิลเทนนิสนะครับครับ ในการทำคลิปครั้งนี้นะครับพวกเราผิดพวกเราสองคนนะครับผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ